ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนเช้าครับผมกับแดงอุดมทรัพย์ตอนเช้าของวันพุธ ดอกใหญ่ๆโตๆสวยๆก็ กำลัง ออกดอก อันนี้ญี่ปุ่นนะครับผม ญี่ปุ่น ก็ญี่ปุ่นต้นญี่ปุ่นนะต้นญี่ปุ่นครับผมต้นนี้สี่ร้อยบาทครับผมรวมส่งทุกอย่างนะต้นนี้ เดี๋ยวไปดูไม้อีกแบบหนึ่งครับผม เป็นแดงอุดมทรัพย์นะอันนี้ผมตัดกิ่งสองกิ่งอันนี้รอยตัดกิ่งนะแล้วก็แตกกิ่งใหม่คือผมตัดกิ่งไปเสียบกับต้นใหม่นะแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น มายายุรินะครับผม ตอนนี้ ประกาศ เรื่องกู้ยืมกันอีกแล้ว บอมีเงินใส่ดอกต้นนี้ <laughs> โอเคโอเคเขาเรื่องกันตอนนี้ยังไม่มีตังค์ใช้ <coughs> โอ้ย ขวดใหญ่สวยสูงนะคู่นี้ คู่นี้สวยนะครับผมคู่นี้สวยอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคู่นี้ ไม้คู่นี้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ก็มีอังกอร์อยู่นะ อังกอร์คู่นี้นะเหลืออยู่คู่นี้นะก็มีมีท่านหนึ่งทักมาแต่ว่าผมหาลายไม่เจอนะอันนี้ผมเสียบสองกิ่งนะเอาไว้นานไม่ได้หรอก อังกอร์คู่นี้เสียบต้นละสองกิ่งนะอังกอร์เก็บไม้ชั้นเดียวราคาจะสูงด้วยนะอังกอร์อังกอร์คู่นี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมเผื่อจะลองเอาอังกอร์สวยๆไปเลี้ยงกันดอกชั้นเดียวนะครับอังกอร์ นะทำเวลา มาดูไม้ชุดครับผมอันนี้จะเป็นมายานะไม้เปลี่ยนสี อันนี้มายา น่าจะใช่แน่นอนแต่ว่าจะมีตัวนี้นะเป็นไฮไลท์อันนี้จะเป็น อันนี้ไม้เสียบยอดสูงอันนี้จะเป็น แดงกำแพงเศรษฐีนะอันนี้ไม่กำแพงเศรษฐีนะไม้เสียบใหม่นะก็ไม้เสียบใหม่หมดนั่นแหละตัวนี้น่าจะเป็นอ่าเพชรตาแมวหรือว่า อัญมณีนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ไม่รู้ว่าอะไรนะไม่แน่ใจว่าเอาอะไรมาเสียบนะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเอกมงคลนะมีต้นหนึ่งเอกมงคล คือชุดนี้นะสี่ต้นนะครับผม ที่ดีที่สุดก็จะเป็นอันนี้นะ แดงกำแพงเศรษฐีแดงกำแพงเศรษฐีเนี่ยจริงๆต่อต้นอยู่ที่สามร้อยนะราคาต่อต้นนะ อ่ามายาก็ไม่ใช่ธรรมดานะสวย ชุดนี้ห้าต้นไป สี่ต้นสิบอกผิดไหมพูดผิดสี่ต้นห้าร้อยพอนะเอาห้าร้อยพอ หาเงินช่วยงาน <laughs> มีงานในหมู่บ้าน นั่นแหละนั่นแหละ อันนี้เอกมงคลนะ อยู่ในโขดยักษ์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะเป็นไม้ที่ที่ ที่มีโขดนะเป็นโขดใหญ่นะยักษ์ญี่ปุ่น อีกก็แดงแดงวงทรัพย์ พวกนี้แพงนะรวมส่ง พวกนี้รวมส่งอยู่ที่หกร้อยบาทนะ ผมบอกว่าชมผมแพงนะเชื่อหรือยัง เดี๋ยวตอนเย็นจะมาทำอ่าเดี๋ยวมาพูดเรื่องใส่ปุ๋ยอีกไหมตอนเย็นนะ แล้วก็ว่าจะมาพูดเรื่องการเขี่ยเกสรนี้ต้นที่จะเตรียมไว้เขี่ยเกสรนะเป็นไม้ไม้ธรรมดานั่นแหละนะที่จะมาเขี่ยเกสรว่าเราต้องใช้ไม้แบบไหนมาเขี่ยเกสร แต่ว่าตอนนี้มาเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเช็ค ออฟหน่อยเช็คออฟพูดบอกผิดไหม พูดนี้สามร้อยห้าสิบนะ ตัดจริงกันนะนี่รอยตัดจริงนะ คู่นี้ห้าร้อยนะ ราคาโหดมากสำหรับเอกมงคลเพราะเหลือเท่านี้แหละ เหลืออยู่สามต้นสุดท้าย ขายสองต้นเอาต้นเก็บไว้ อันนี้คุ้มที่สุดคู่นี้ชุดนี้สี่ต้นนี่คุ้มมากเลยห้าร้อยนี่คุ้มมากมาก อันนี้ก็หกร้อยนะชุดนี้สองของต้นคู่นี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา เยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับอ๋อ ก็เดี๋ยวคุณพี่หากคุณพี่อยู่ถ้าคิวพรดูอยู่นะไม้คุณพี่ ยังไม่มีกล่องส่ง อาจจะส่งพรุ่งนี้ดูกันว่ากล่องมาถึงไหม ถ้าไม่ก็เดี๋ยวถัดไปเพราะว่าคุณพี่ไม่มีไลน์เนาะโทรมาขอบคุณคุณพี่ที่ช่วยเหลือมาเมื่อวานนะครับผมขอบคุณมาก ก็ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับ